อาการที่ไม่ควรมองข้าม มือชา เกิดจากอะไร จะมีวิธีป้องกันและรักษาหรือไม่ เคยไหม ที่มี สาเหตุเกิดจากอะไร จะมีวิธีป้องกันและรักษาได้หรือไม่ ที่นี่ มีคำตอบค่ะ มือชา ปัญหาที่พบบ่อยในผู้ป่วยวัยกลางคน โดยมากมักเกิดกับเพศหญิงมากกว่าชาย เกิดจากการใช้งานของมือในลักษณะที่ต้องมีการกระดกข้อมือ หรือกำยืดนิ้วมือตลอดวัน ซึ่งกลุ่มที่พบได้แก่ แม่ครัว ช่างทำผม แม่บ้านทำความสะอาด กวาดบ้าน หรือคนทำงานในออฟฟิศที่ต้องรับโทรศัพท์ ใช้คอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆ และกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ หญิงตั้งครรภ์ ผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง ผู้ป่วยที่มีข้อต่อกระดูกคอเสื่อม รวมถึงการขาดวิตามิน บี จะมีปัจจัยที่ส่งเสริมให้เกิดมือชาได้ อาการจะเริ่มชาที่ฝ่ามือและฝ่าเท้า ในขณะที่ใช้มือทำงานอย่างต่อเนื่อง และถ้าเป็นมาก อาจมีอาการชาจนเป็นเหน็บ ในขณะที่ไม่ได้ใช้งาน และมีอาการปวดตอนกลางคืน จนต้องตื่นขึ้นมากลางดึก เพื่อขยับมือหรือบีบนวดฝ่ามือ และถ้าปล่อยไว้นาน จะมีการอ่อนกำลังของมือ หยิบจับสิ่งของแล้วระวงหล่น จนถึงขั้นมีการฝ่อลีบของกล้ามเนื้อมือในที่สุด สาเหตุของมือชา ส่วนมาก เกิดจากการหนาตัวของเอ็นยึดกระดูกบริเวณข้อมือ หรือที่บริเวณอุโมงค์ข้อมือ เอ็นนี้จะไปกดรัดเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อที่ฝ่ามือ และเส้นประสาทที่ทำหน้าที่รับความรู้สึกที่ฝ่ามือ การเคลื่อนไหวของข้อมือมากๆ จะทำให้เกิดการระคายมากขึ้น สำหรับการดูแลป้องกัน ต้องเริ่มจากการใช้งานข้อมือที่ทำงานหนักๆ ปรับท่าทางการทำงานของมือให้เหมาะสม ระหว่างการทำงานข้อมือจะต้องไม่งอมากจนเกินไป และใช้อุปกรณ์ช่วยประคองข้อมือสำหรับคนที่ใช้คอมพิวเตอร์ เพื่อให้ข้อมือมีที่พัก เมาส์ที่ใช้ก็ต้องมีขนาดพอดีมือ ไม่เล็กจนเกินไป เพราะจะทำให้ข้อมือเกร็งมากขึ้น ส่วนการรักษา ถ้าผู้ป่วยอาการไม่รุนแรง จะให้ยาต้านการอักเสบของเส้นเอ็นและเส้นประสาท การให้วิตามิน บี จนถึงขั้นสุดท้าย คือ การผ่าตัดเอ็นที่ไปรัดเส้นประสาทนั้น ฉะนั้น การดูแล ป้องกัน และถนอมข้อมือ เพื่อให้เราใช้งานได้นานๆ จึงเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติ หากใช้งานข้อมือที่ผิดท่า ผิดวิธี อาจนำมาซึ่งการรักษาที่ซับซ้อนมากขึ้น ที่มา ศาสตราจารย์ นายแพทย์ ภานุพันธ์ทรงเจริญ ภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกส์ และกายภาพบำบัด คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล